ตั้งใจสํารวมจิตใจของตนให้ดีเราเกิดมาในโลกนี้ก็ให้นึกว่าเราเกิดมาเพื่อสร้างบุญบารมีนี่ก็เคยพูดเตือนอยู่ไว้บ่อยไม่ใช่เกิดมาเล่น ไม่ใช่เกิดมาเพื่อความรักความใคร่ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในเครื่องสัมผัสต,ต,ต่างๆแต่เพียงเท่านี้ถ้าบุคคลใดเกิดมาเพื่อผูกพันอยู่กับสิ่งเหล่านี้โดยส่วนเดียวแล้วชีวิตของผู้นั้นก็เป็นหมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยเพราะว่าใครๆก็ย่อมรู้ดีอยู่แล้วว่า การมคุณทั้งห้านั้นเป็นของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนแม้ว่าใครจะผูกพันกับสิ่งเหล่านั้นเท่าไรมันก็ไม่มีอะไรที่จะเป็นแก่นเป็นสารเ <c oughs> <c oughs> พราะบรรดารูปเสียงกลิ่นรดเครื่องสัมผัสทั้งหลายมันก็มีอยู่ในตัวนี่หมดแล้วไม่ใช่มีแต่ภายนอกนั้นรูปก็ได้แก่รูปร่างกายทุกส่วนนี้ เสียงอเนี่ยเสียงคำพูดคำจาต่างๆนี่เนี่ยมันก็มีอยู่ในนี้นี่กลิ่นอย่างนี้นะมันก็มีอยู่ในนี้ในกายเนี่ยรสก็มีอยู่นี้สัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งก็มีอยู่ในนี้เราคิดดูจะมีอยู่ที่ไหนล่ะ <c oughs> มันมีอยู่ในนี้แล้วทีนี้เมื่อเราเพ่งดูในนี้เห็นว่ามันไม่เที่ยงไม่ สดสวยงดงามอะไรเลยอย่างนี้เมื่อมันเห็นรูปอันนี้มันไม่เที่ยงไม่ยังยืนไม่สวยไม่งามแล้วรูปอื่นมันก็ไม่สวยไม่งามเหมือนกันนั่นแหละเหมือนกันเสียงกลิ่นรสก็ดีสัมผัสทั้งหลายก็เหมือนกันเมื่อเห็นในนี้มันไม่เที่ยงไม่ยังยืนอะไรแล้วภายนอกนุ่นมันก็ไม่เที่ยงไม่ยังยืนเหมือนกันเมื่อเห็นในนี้ว่าไม่เป็นสิ่งที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่าพอใจอะไรเลย อย่างนี้นะมันก็ต้องเห็นสิ่งภายนอกนั้นไม่น่าปรารถนาไม่น่าพอใจเหมือนกันนะแต่ว่าทำอย่างไรได้ในไหนมันก็ได้เกิดมาแล้วได้มาอาศัยอยู่ขันห้านี่แล้วจะฆ่าตัวตายเสียอย่างนี้มันก็ไม่ถูกต้องก็เป็นกรรมเป็นเวรเ <c oughs> มื่อบุคคลมารู้อย่างนี้แล้ว ก็ต้องพี่นายเห็นว่าการที่เราได้ขันห้าอันเป็นรูปร่างของมนุษย์มานี่นะบุญกรรมตกแต่งให้มาเพื่อให้เราได้สร้างบุญบาร,รมีเพิ่มเติมของเก่าให้มันมากขึ้นไปโดยลำดับจนขัวมันจะเต็มบริบูรณ์คนเราเนี่ยถ้าบุญถ้าสั่งสมบุญไม่เต็มบริบูรณ์ตราบใดแล้วก็ จะไม่ยุติลงได้เลยการท่องเที่ยวเกิดแก่เจ็บตายในโลกนี้นะก็จะต้องท่องเที่ยวเกิดแก่เจ็บตายในโลกนี้ร่ำไปอยู่นั่นเละเรียกว่าเราท่องเที่ยวเกิดมาเพื่อสร้างบุญบาร,รมีเพื่อให้มันเต็มแต่ว่าบางคนก็ลืมตัวป่ะนี้นะตนเกิดมาแล้วนึกไม่ได้เลยว่าตนเกิดมาสร้างบุญบาร,รมีนึกไม่ได้ ก็เลยเมาอยู่กับโลกอันนี้ไปโดยส่วนเดียวดังที่เราเห็นกันอยู่นะบางคนนะไม่ได้สนใจในการบุญการกุศลอะไรเลยไม่สนใจในการที่จะละความชั่วทำความดีอะไรก็อยู่ไปกินไปตามยถากรรมอย่างนั้นมีอยู่ถมไปเนี่ยเรียกว่าคนเรามันลืมตัวนะมันลืมเหตุปัจจัยของชีวิตม,มืดแปดด้านเอาจิางริงอ่ะ ไม่รู้ว่าตนเกิดมาเพื่ออะไระไม่รู้จุดประสงค์เลยนั่นแหละทีนี้ผู้ที่เคยมีสติสมบัติเ้ยเคยมีศรัทธามั่นในบุญในกุศลมาแต่ชาติก่อนนู่นพอเกิดมาชาตินี้บุญเก่านั่นแหละมันมามันมาเตือนใจให้ระลึกได้ให้ระลึกว่าเออนี่เราเกิดมานี่เราเกิดมาเพื่อสร้างบุญบรารมี บุญบารมีที่เราทำมานะั้นมันยังไม่เต็มมันยังน้อยอยู่จําเป็นที่เราจะต้องพยายามสร้างบุญบารมีให้มันมากที่สุดในชีวิตของเราแล้วก็นในขณะเดียวกันสิ่งใดเป็นบาปเป็นโทษเราจะพยายามละเว้นให้มันหมดไปเลยจากไม่สะสมมันไว้ขึ้นชื่อว่าบาปเพราะมันก่อให้เกิดทุกข์ อันผู้ใดมาทะลึกถึงตัวเองได้อย่างนี้นับว่าโชคดีเหลือเกินนะนับว่าเป็นคนมีมงคลอยู่ในตนมากมายทีเดียวหลยเพราะว่าผู้นั้นจะได้พยายามสั่งสมบุญกุศลให้มากขึ้นในตนของตนในเวลาที่มีชีวิตเป็นอยู่เนี่ยเพราะว่าชีวิตของคนเราในยุคนี้สมัยนี้มันน้อยเหลือเกินนะ ถ้าใครไม่รีบเร่งทำความดีไม่รีบเร่งละความชั่วแล้วก็จะไม่ได้ทำเลยพอแต่อ้างโน้นอ้างนี่อยู่อย่างนี้แล้วก็ไปไปนอนึ่งความตายมาถึงแล้วก็แล้วเลยไม่ได้สั่งสมบุญกุศลแล้วไม่ได้ละความชั่วความชั่วมีอยู่ในใจอย่างไรมันก็ติดสอยห้อยตามก่อทุกข์ให้ไปในชาติหน้าต่อไปอีกใออย่างนี้เลยมันจึงน่าเสียดายนะคนเราถ้าหากว่าเป็นอย่างว่านี่นะ ผู้ใดรู้ตัวได้แล้วอย่างนี้มาสำรวจกวดดูตนของตนนะเมื่อไม่เห็นว่าความชั่วอันใดมีอยู่ในจิตสันดานของตนนะอย่างนี้แล้วก็เพียรพยายามละให้มันหมดไปสิ้นไปจากกิตใจให้ได้นี่นะว่าเป็นวาสนาของผู้นั้นเลยผู้นั้นเกิดมาเพื่อชำระล้างตัวเองที่สกรปรกมัวหมองมาแต่ชาติก่อนนู่น ให้เป็นคนสะอาดสะอา้านนี่นั่นแหละเราเอาพระธรรมคำสอนของพระเจ้นนนเานี่เป็นน้ำสำหรับล้างกิเลสอันมันทำให้ตนเองมัวหมองมานั่นน่ะเช่นอย่างเอาทานการให้การบริจาคนี่เป็นการเป็นน้ำสำหรับล้างความโลภความตนีห่วงแหนต่างๆออกไปจากกิจใจเนี่ยเอาศีลหรือเมตตากรุณาธรรม นี่เป็นน้ำสำหรับล้างความโกรธความพยาบาทต่างๆให้ออกไปจาก,กจ,จิตใจนี่ไอความโกรธความพยาบาทต่างๆหัวนี้บุคคลจะไปเอาสิ่งอื่นมาล้างนะมันไม่ได้นะไม่ได้มันไม่ออกหละมันไม่ยอมออกจาก,กจ,จิตใจเลยถ้าไปเอาสิ่งอื่นจะไปเอามนกลคาถาอันวิเศษใดในโลกนี่ก็ตามาเลยมาสาธยายมาบริกรรม เท่าไรนี่ความโกรธมันหาได้เบาบางไหมเ,ออเพราะว่ามันคนละเรื่องกันอย่างนั้นก็ควรพากันเข้าใจเนื้อหาแห่งความโกรธให้ได้ความโกรธนี่มันหมายความว่ายางไงเมื่อในใจความความโกรธนี่ก็คือคือจิตใจที่ปราศจากเมตตานั่นเอง ปาศจากความรักให้เอ็นดูนั่นเองน,นความโกรธนี่ก็หมายเอาความที่จิตใจหวังก่อความพินาศให้แก่บุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือว่าสัตว์ตัวใดตัวหนึ่งนั่นแหละเรียกว่าความโกรธนี่เนื้อในใจความเม็นงความโกรธนะมันเป็นอย่างนี้เละเพราะฉะนั้นเมื่อจิตใจมัน มันมีความมุ่งหมายอยู่อย่างเนี้ยเราจะไปเอาคาถาอาคมอื่นมาสาธยายกําจัดไม่จะไปได้ยังไงอ่ะนั่นแหละมันก็ต้องเอาความเอ็นดูกรุณานี่แหละมาลบล้างกันนะมาโน้มจิตใจลงเครื่อความเอ็นดูสงสารในฐานที่เกิดมาแล้วเป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันเรียกว่าเป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันนะไม่ใช่ว่า เป็นผู้วิเศษมีชีวิตยั่งยืนอะไรอ่ะเราเกิดมาแล้วแก่เจ็บตายฉันใดคนอื่นก็แก่เจ็บตายเหมือนกันนะไม่มีใครจะยั่งยืนอยู่ในโลกนี้ได้ตลอดไปเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเราจะไปเบียดเบียนเขาจะไปทำลายลางชีวิตเขาหรือไม่ก็ตามอะรูปร่างอันนี้มันก็ถึงเวลามันแตกดับมันก็แตกแตกดับไปเองมันเลย เพราะฉะนั้นเราจึงไม่ต้องดำลิดที่จะไปทำลายร่างผ่านรูปร่างของใครตัวใครในโลกนี้เลยไม่จำเป็นนะเพราะว่ามันมันมันจะแตกกระดับของมันอยู่แล้วนี่ไม่จำเป็นต้องไปทำลายร่างมันเลยเพราะถ้าผู้้ใดไปคิดทำลายร่างอย่างว่านี่มันก็เป็นกรรมเวรเวรตามสนองให้เป็นทุกข์ไม่รู้จบรู้สิน้นนี่มันต้องพี่นาะเห็นอย่างนี้มันถึงบรรเทาความโกโรธความมายาบาลงได้คนเรานะ่ะ อันนี้นะน้ว่าเป็นน้ําอันศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเลยเออน้ําเมตตาน้ํากรุณานี่อันนี้เป็นน้ําอันศักดิ์สิทธิ์ทีเดียวในพระพุทธศาสนานี้นะดังนั้นนะทุกคนต้องดื่มต้องพยายามดื่มน้ําอันศักดิ์สิทธิ์นี้ไว้ในใจไม่ใช่ดื่มไว้ในร่างกายนะดื่มไว้ในใจนั่นแหละน้มเข้าไปสู่จิตใจให้ได้ ไม่ใช่ว่าเพียงได้จำเอาตัวตัวหนังสือไว้ได้เท่านั้นแล้วนึกว่าตนมีเมตตาธรรมอยู่ในใจแล้วไม่ใช่เพียงแค่นั้นหนึ่งไม่มีความหมายอะไรเท่าไหร่นักต่อเมื่อเราน้อมเอาคำว่าเมตตาธรรมอันนี้เข้าไปถึงจิตใจจริงจริงในใจของตนนั้นะคิดมุ่งหวังว่าที่จะ พยายามทําตนให้เป็นสุขและจะช่วยผู้อื่นให้เป็นสุขเหมือนกันเท่าที่จะช่วยได้ในใจนั้นไม่คิดที่จะทําลายล้างผ่านใครให้เป็นทุกข์เดือดร้อนเลยแม้ใครจะแสดงตนเป็นศัตรูต่อตนก็ช่างนี่ความเป็นผู้ตั้งใจไว้อย่างนี้เสมอเสมอไปอย่างนี้แหละความโกรธความพยาบาทมันถึงเบาบางไปจากกิจใจได้ ใจก็จึงสงบแน่วแน่ถ้าว่าใครยังสะสมกิเลสเหล่าน,นี้ไว้ในใจนะใจนั้นสงบไม่ได้เลยมันจะต้องฟุ้งซ่านเลื่อนลอยอยู่นั่นแหละเพราะกิเลสนี่มันไม่ยอมให้ใจสงบนะลักษณะของกิเลสมีแต่มันปั่นใจให้ฟุ้งซ่านเลื่อนลอยไปอยู่อย่างนั้นอันนี้เป็นลักษณะของกิเลสอีกอีกลักษณะหนึ่งก็ทำใจให้เศร้าหมองขุนมัวเ นั่นแหละคนเรานี่ถ้าหากว่าจิตใจเศร้าหมองขุนมัวแล้วไม่มีความสุขเลยจิตใจเศร้าหมองขุนมัวแล้วหน้าตาก็มนหมองไม่ผ่องใสไม่เบิกบานเ,ออเป็นอย่างนั้นเพราะว่ากายกับจิตมันเนื่องกันเมื่อจิตมันหมุนไปอย่างไรมันมีลักษณะอาการอย่างไรมันก็ทำให้ร่างกายนี่เปลี่ยนแปลงไปตามลักษณะของจิตนั้นได้ เพราะว่าจิตนะั้นมันมีมันมีอำนาจเหนือร่างกายนี้มันเป็นอย่างนั้นแม้ความหลงก็เหมือนกันนะเราก็ต้องเอาน้ำคือสติสัมปชัญญะนี่แหละเป็นน้ำสำหรับล้างความหลงให้ได้ความหลงในที่นี่เนื้อในใจความแห่งความหลงก็หมายความว่ามันระลึกถึงเรื่องนั้นไม่ได้เลย หรือว่าระลึกได้แต่ว่าระลึกไปในทางที่ผิดเข้าใจผิดไปในเรื่องนั้นโดยสำคัญว่าที่ตนเข้าใจนั้นเป็นเป็น,เป,นเป็นเรื่องที่ถูกต้องแต่แล้วไม่ใช่มันถูกต้องมันเป็นทางไปสู่ทุกข์อย่างนี้นะท่านยึงเรียกว่าหลงนั่นแหละถ้าพูดกันอย่างให้ชัดๆรงไปอีกก็ ก็หลงยินดีหลงยินร้ายอยู่ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในเครื่องสัมผัสต่างๆในโลกนี่แหละอันนี้เราเรียกว่ามันได้ความชัดเลยคําว่าความหลงนี่นะเพราะว่าเมื่อบุคคลหา,หายหลงแล้วนะจักมองเห็นว่ารูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสนี่ไม่เป็นสิ่งที่น่ายินดียินร้ายอะไรเลยเพราะว่ามันไม่เที่ยงมันเกิดแล้วมันแปรปรวนมันแตกมันดับไป ไม่ไม่ใช่ของใครไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครเลยไม่ได้อะไรถึงแม่บุคคลใดจะส่งใจไปผูกไปพันไว้ด้วยความยินดีก็ตามยินร้ายก็ช่างผลสุดท้ายมันก็ไม่ได้ของเหล่านั้นเลยนี่เพราะเหตุนั้นแหละเมื่อหายหลงแล้วมันจึงเกิดความรู้ความเห็นอย่างนี้ขึ้นมาแทนว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรยึด มันถือมันแท้ๆรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสต่างๆดังกล่าวมานี่เป็นอย่างนั้นต้องศึกษาให้รู้ความจริงนะจิตใจของคนเรามันคล้องอยู่ในกามคุณทั้งห้านี่แหละอยา่าไปอย่างอื่นใดเลยแม้จะเป็นนักบวชข้ช่างนะลีกออกจากการ,รมคุณทางกายมาแล้วแต่ใจนั้นสิ มันยังไปผูกพันอยู่นี่ต้องเพ่งดูตัวเองให้มันเห็นนักบวชทั้งหลายนะหรือว่าผู้ครองเรือนทั้งหลายก็เหมือนกันนะไปเพ่งอยู่แต่ความพอใจในกรรมคุณจนเกินขอบเขตอันเป็นเหตุให้ได้ร่วงสินข้อที่สามที่ว่ากรรมเมสงมิชาจารย์ ไอ้เช่นนี้มันก็ก่อให้เกิดบาปอาุศลน,นี่บุคคลผู้เพลิดเพลินในกามคุณเกินขอบเขตจะเป็นผู้ครองเรือนก็ดีมันก็นำทุกนำโทษมาให้แต่ถ้ารู้จักพอดีไม่ไม่ให้ร่วงศินข้อพุทธบัญญัติต่างกล่าวมานั้นมันก็ไม่เกิดโทษเกิดทุกอย่างหยาบคายร้ายกาศแต่มันก็ต้องให้เกิด โทษเกิดทุกข์ในการเที่ยวเกิดแก่เจ็บตายไปในสงสารอันนี้แต่มันไม่ถึงกับไปให้เกิดทุกในอบายภูมิทั้งสี่มีนรกเป็นต้นหมายความว่าอย่างนั้นโทษแห่งกรรมคุณนี่นะพ้นจากทุกชนิดหนึ่งมันก็ไปติดอยู่ในทุกอีกชนิดหนึ่งนี่มันต้องใช้ปัญญาคิดไข้ค,ควรให้มันเห็น ผู้ครองเรือทั้งหลายถ้าพิจารณาเห็นอย่างนี้แล้วก็จะไม่หมกมุ่นอยู่ในกามคุณโดยส่วนเดียวจะหาหนทางสั่งสมบุญกุศลฝึกผนกายวาจาใจขั้งตนให้บริสุทธิ์จากบาปโทษมนทินต่างๆหมายความว่าผู้นั้นตื่นตัวได้หายหลงแล้วจะจะไม่ยึดถือเอาบาปเอาโทษทั้งหลายติดตัวไปเลยแม้ว่า จะต้องเกิดอีกในโลกหน้าต่อไปก็จะไม่หาบเอาบาปเอาอากุลต่างติดตัวไปจะเอาแต่บุญแต่คุณนี่แหละเป็นญาณพาหานะรองรับดวงจิดอันนี้ไปสู่โลกหน้ามันถึงจะมีความสุขได้นี่ผู้ไม่หลงไม่เมาผู้ตื่นตัวมันก็ต้องเป็นเช่นนี้แหละผู้ผู้ไม่หลงก็หมายความว่ารู้ได้เลยว่า จิตใจของบุตุชนคนเรานี่นะมันมีทั้งดีทั้งชั่วหมักหมมอยู่ในใจนี่มานับชาติไม่ท่วนแล้วที่ร่วงแล้วมาไม่ใช่มีแต่ดีรุน่นรนแล้วก็ไม่ใช่ว่ามีแต่ชั่วรุวน่นรนไม่ใช่นะอ่นั่นแหละไอ้ผู้ที่หายหลงหายเมาอย่างว่าตื่นตัวอย่างนี้แล้วมาพี่นาเห็นจิตใจตัวเองมันมีทั้งดีทั้งชั่วอยู่ในนี้ ดังนั้นแหละจึงต้องมาภาวนาโน้มใจลงสู่ความสงบแล้วใช้ปัญญาวินิจฉัยดูว่าจิตใจนี่มันยึดเอาความชั่วไว้อย่างไรบ้างนี่มันก็เห็นแหละเมื่อปัญญามันเกิดขึ้นแล้วมันก็มันก็รู้เรื่องตัวเองรู้ริษัยใจของตัวเองว่ามันชอบยึดเอาความชั่วอย่างนี้อย่างนี้ไว้เช่นบางคนนะ่ะมันเคยชอบโลกเล่งเพ่งเล็งไปในสมบัติผู้อื่นบ้าง ในสามีภรรยาคนอื่นบ้างเช่นบางคนก็มีนิสัยชอบโกรธชอบผูกโกรธไว้ในใจอ,นอย่างนี้มันก็รู้ถ้าหาว่าปัญญามันเกิดขึ้นแล้วนะบางคนก็ชอบหลงชอบเมาเข้าใจผิดไปเห็นผิดเป็นชอบไปเห็นบุญว่าเป็นบาปเห็นบาปว่าเป็นบุญไปก็มีมือนี่ถ้าภาวนาทำใจสงบลงไปแล้ว ใช้ปัญญาเพ่งพิจารณาดอาูอุปนิสัยใจคอของตัวเองรู้ได้แน่นอนเลยทุกคนย่อมรู้ตัวเองได้ดังนั้นไม่ควรประมาทควรพากันไว้พระนั่งสมาธิภาวนาน้อมเอาพระคุณทั้งสามประการมาตั้งไว้ในจิตน้อมเอาบุญเอากุศลเอาความดีที่ตนทำมาให้มาตั้งไว้ในจิตใจนี่ เมื่อบุญคุณนี่เกิดขึ้นในจิตนี้แล้วจิตนี้จักไม่กระสับกระส่ายไปทางอื่นเลยจิตนี้ถ้าไม่มีบุญมีคุณตั้งอยู่ภายในนี้แล้วมันมันว่าเวเอ,อมันเมื่อมันว่าเวมันก็ต้องคิดสายไปแล้วมันคิดสายไปหาที่พึ่งนะที่มันคิดไปนั่นนะมันคิดสายไปหาที่พึ่งไปหาความสุขเอ,อทำอย่างไรเราถึงจะมีความสุขได้นี่เมื่อมัน มันมองไม่เห็นว่าความสงบจิตนี่นเป็นความสุขอันยอดเยี่ยมนี่มันก็มองเห็นวัตถุสิ่งอื่นภายนอกนู่นว่าจักอำนวยความสุขให้แกต่ตนเงินหรือลาบยศสรรเสริญหรือหมูเนี้ถ้าตนได้สิ่งหมูนี้มาแล้วตนก็จะมีความสุขพอมันคิดเห็นอย่างนี้แล้วใจมันก็เพ่งเล็งไปทั่วเลยแบบนี้เป็นงั้นทีนี้ถ้าหากว่ามันน้อมบุญน้อมคุณนี่เข้ามาสู่จิตใจนี่ได้ มามองเห็นบุญเห็นคุณนี้ว่าเป็นสิ่งอำนวยความสุขให้ตัวจิตนี้ได้จริงๆอย่างนี้แล้วจิตมันก็อยู่แล้วมันก็ไม่คิดกระสับกระใสไปแสวงหาอะไรต่ออะไรภายนอกเลยทีนี้มันก็สงบนิ่งอยู่ด้วยบุญด้วยคุณนี่แล้วก็สบายก็อิม่มอยู่ด้วยบุญด้วยคุณนี่บัดน,นี้แม้ว่าทรัพย์ภายนอกนั้นจะไม่มีมากมาย แต่เมื่อมีทรัพย์ภายในคือบุญกับคุณนี่แล้วมันก็อิ่มใจมันก็อิ่มแล้วกส็สงบอยู่ได้นี่แหละเพราะฉะนั้นจึงว่าการภาวนานี่นะไม่ว่านักบวชไม่ว่าคฤหัสถ์ก็จึงว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นจริงๆสําหรับผู้ต้องการความสุขอันเป็นแก่นสารแล้วไม่ควรที่จะไปคิดว่าเรานี่ครองเลือน ไม่มีโอกาสที่จะได้มานั่งสมาธิภาวนาจิตใจก็ไม่สงบเพราะว่าอันนั้นก็ไม่มีอันนี้ก็ไม่มีมันต้องคิดต้องอ่านหาอะไรต่ออะไรอยู่เนี่ยมันจะเอาเวลาไหนมาภาวนาให้ใจสงบนี่บางคนส่วนมากแลยมันทมันคิดอย่างนี้เลยจึงเลยไม่สนใจเรื่องสมาธิภาวนาเลยนั่นเป็นความเข้าใจผิด ผู้ใดไม่สนใจสมาธิภาวนาผู้นั้นยิ่งได้รับความทุกข์ใจมากเพราะว่าตัณหาความอยากไม่มีสิ้นสุดเลยส่งเสริมมันเท่าใดมันยิ่งมากขึ้นไปเท่านั้นเ,ออเมื่อความอยากมันมากเข้าไปเท่าใดความทุกข์ใจมันก็มากขึ้นเท่านั้นไม่มีสิ้นสุดเลยแล้วเหลือแต่คิดเหลือแต่อยากได้แต่ไม่ได้เพราะอะไรเล่าก็เพราะว่าบุญวาสนาที่ตนทํามาแต่ก่อนนั้นมันน้อยไป ชีวิตนี่มันก็อยู่ในกรอบแห่งบุญแห่งกรรมที่ตนทำมาแต่ก่อนนั้นไม่ใช่ว่ามันจะไปต้องการอะไรได้ตามประสงค์นอกเหนือจากบุญกรรมที่ทำมาแต่ก่อนมันก็หาเอาได้อย่างนี้ไม่ใช่ถ้าหากว่าไม่อาศัยบุญกรรมที่ทำมาแต่ก่อนเป็นเครื่องบังคับชีวิตนีไวแล้วไซใครใครมันก็ต้องรวยเหมือนกันหมดไม่ใช่เหรอลองคิดดูวะ เพราะว่าทางคนก็ทำการทำงานแสวงหาเงินทองเหมือนกันนะแต่แล้วมาทำไมมันถึงไม่ร่ำรวยบางคนก็รวยอย่างนี้นะนั่นแหละให้พึงเข้าใจว่าชีวิตของคนเรานี่มันอยู่ในกรอบแห่งบุญแห่งกรรมก็ใครทำบุญกุศลทำความดีมา,มากแต่ชาติก่อนนะผลแห่งความดีนะั้นมันก็มาอำนวยให้เขาจเจริญรุ่งเรืองด้วยลาบยศสรรเสริญความสุขกายสบายใจมีอายุยืนยาวนานอืม มีผิวพรรณผุดพ,พองมีรูปสวยรูปงามอโมนีอานรุ่นแต่เป็นผลแห่งความดีที่เขาทำมาแต่ชาติก่อนทั้งนั้นเลยเป็นอย่างนั้นแต่ถึงอย่างนั้นคนผู้เช่นนั้นมันก็ยังยุติความอยากไม่ได้หรอกเขามีเท่านั้นแล้วแต่ถ้าหากว่าเขาไม่ได้ภาวนาไม่ได้ห้ามใจไม่ได้สงบความอยากลงไปบ้างอย่างนี้ เขาก็ถือว่าทรัพย์ที่เขามีอยู่หน้อยนิดเดียวเหมือนกันเนี่ไม่พอแก่ความอยากมันยังอยากได้มากกว่าน,นั้นเข้าไปอีกนี่พระพุทธเจ้าจึงเรียกว่านัตถิตันหาสมานทีแม่น้ำเสมอด้วยตันหาไม่มีนี่พระองค์เจ้าทรงตรัสภาษตนี้ไว้ตันหาของมนุษย์เราเนี่ยตันหาในใจนี่นะความอยากของจิตใจนี่นะมีมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทะเล อที่มีอยู่ในโลกนี่นู้นนะลองคิดดูมันก็เป็นความจริงแหละเป็นความจริงทีเดียวเพราะว่าทุกคนย่อมรู้ดีนะได้มื่นหนึ่งแล้วยังไม่จุใจนะอยากได้สองหมืนได้แสนหนึ่งแล้วยังไม่พออยากได้ล้านนี่นะโอ้ยเงินแสนหนึ่งเอามาทำอะไรได้เพราะวะ่าลงทุนค้าไปหน่อยหนึ่งก็หมดแล้วถ้าได้สักล้านหนึ่งยังชั่วหน่อย ทันเมื่อได้มาล้านหนึ่งแล้ววันนี้เอาการค้าการงานขยายออกไปอีกจ่ายออกไปอา่เอาเงินล้านหนึ่งไม่พอแล้วอืมันก็อยากได้สองล้านอยากได้สิบล้านเข้าไปนู่นววนะบ่เนี้เพราะฉะนั้นจึงว่ามันไม่มีสิ้นสุดความอยากนี่นะถ้าบุคคลห้ามจิตใจตัวเองไม่ได้แล้วมันก็เป็นทุกข์เพราะความอยากนี่แหละจะไปทำบาปทำกรรม ใส่ตนเองมากก็ดีน้อยก็ดีอ๋อใสความอยากนี่เนี่ยเป็นมูลเหตุแต่ความอยากนี่มันมีอวิชชาเป็นเพื่อนดังที่เคยพูดให้ฟังมานั่นแหละมันมีความไม่รู้น่ะนะกากับอยู่กับความอยากเมื่อมันอยากไปในทางผิดทางเป็นบาปเป็นกรรมอย่างนี้มันก็ไม่รู้ว่ามันเป็นบาปเป็นกรรมอย่างนี้นะเหตุน, lio, นั้นนะความอยากนั้นจึงชื่อว่ามีอวิชชาเป็นเพื่อนความอยากอันใดถ้ามีปัญญาเป็นเพื่อนแล้วนะ่ะความอยากนั้นมันจัก ดำเนินไปในทางที่เป็นบุญเป็นกุศลเป็นประโยชน์ตนและผู้อื่นอยากให้ตนมีความสุขอยากให้คนอื่นมีความสุขแล้วก็ไม่เบียดเบียนเขาสเสวงหาเลี่ยงชีพโดยทางบริสุทธิ์อยากให้ตนมีความสุขอันมั่นคงยั่งยืนอย่างนี้ก็ต้องภาวนาเจริญไตรลักษณะนายนให้แจม่มแจ้งขึ้นในใจเสมอ เมื่อไตรลักษณ์าณน,นี้มันแจ่มแจ้งขึ้นแล้วมันก็จะไม่ยึดไม่ถืออะไรอะไรในโลกนี้อาศัยโลกอันนี้อยู่ก็อุปมาเหมือนอย่างน้ํามันอาศัยอยู่กับใบบัวหรือใบบัวอาศัยอยู่กับน้ําเท่านั้นแหละธรรมดาใบบัวอาศัยอยู่กับน้ําเนี่ยน้ํามันซึมเข้าไปในใบบัวไม่ได้เลยแต่ใบบัวจะอยู่ปราศจากน้ําก็ไม่ได้ถ้าหากว่าอยู่ห่างจากน้ําแล้วตาย แล้วใบบัวนั้นเจริญอยู่ในน้ําแต่ไม่ติดอยู่ในน้ํทฉันใดมูนีผู้รู้ทั้งหลายท่านรู้แจ้งโลกนี้ตามเป็นจริงแล้วแต่ท่านก็อาศัยโลกนี้อยู่แต่ท่านหักไม่ติดอยู่ในโลกนี้หมายถึงดวงใจของท่านนั่นแหละไม่ติดอยู่ในโลกนี้เหมือนกับใบบัวน้ําซึมซาบเข้าไปไม่ได้ก็ฉันนั่นแหละดังนั้นพวกเราที่เป็นบริษัทของ พระพุทธเจ้าผู้รู้ประเสริฐในโลกเนี่ยเรารู้อุบายรู้แนวทางอย่างนี้แล้วนะก็ควรฝึกจิตของตนนะเข้าไปเรื่อยๆจเจริญสมาธิจเจริญปัญญาไปให้แก่กล้าไปเรื่อยๆเช่นนี้แล้วจิตใจนี้มันก็จะค่อยตั้งมั่นลงไปมีสติมีปัญญาปกครองอยู่อ อารมณ์ที่น่ายินดีหลายสังลายก็จะซึมซาบเข้าสู่จิตใจนี้ไม่ได้ดังแสดงมาสมควรแก่เวลาขอยุติลงเพียงเท่านี้